วัสดี เอฟ ซี พี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพี่น้องมื้อนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องมาพบกับเขยสกลพาลุยครับ สิพาออกหาอยู่หากินครับพี่น้องมาตกชิงหลิวครับกะสิเป็นไม้น้องเก่า น้องเดิมครับแต่สิมานั่งหมองไม้ครับมื้อนี้กะสิเล่นระยะ สองเจ็ดกับสามหกครับพี่น้องเพราะว่าบ่ได้อ้อยนะครับเนาะกะสิเล่นอ้อยขั้นหนึ่งตกขั้นหนึ่งครับมื้อนี้กะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับเนาะดูแลมึงแย่งกันมาโดยตลอดครับขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนร่ำรวยเงินทองทุกทุกท่านครับผมไปครับพี่น้องไปทารุ่นทาชมกันครับเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับผม ชิ้นด้วยครับโอ้งานใหม่นี่จะมาแต่คนกับหอดละ นะครับ ก็จะติดชิ้นครับ ไปครับมาเลยของห้ามานี่มาหรือไม่มาครับมาดูกันครับ โดนครับโดนไม่มีช็อตครับผม ไม่เปิดกล้องครับเปิดกล้องบ่ทันครับพี่น้อง โอ้โหครับมันหมานครับมันหมานแต้มแรกแหกหมานครับได้ไหมครับได้แล้วครับโอ้โหนี่ครับ ตราเพรียนครับตราเพรียนโอ้โหแต้มแรกแหกหมานครับผม เปิดกล้องบ่ทันครับกินไว้จัดครับปลาตะเพียนครับ กินไว้จัดครับแต้มแรกแหกหมานครับโอ้โหนั่งรอมาทั้ง ชั่วโมงครับ นั่งรอมาทั้งชั่วโมงเลยครับชั่วโมงกว่าๆเต็มๆครับผม เอาครับ ใสงามครับผม ไปครับพี่น้องเก็บโอ้โห โอ้โห ปึ๊บนี่ครับก็จะเป็นธงไม้ครับผมนี่ ทำเองกับมือครับผมนี่ครับ สามเซนครับ ไป เอาครับเอาไม้ครับผมเพื่อไม่โตมาครับ โอ้ ไม่นี่ก็ไม่ยอมไปใส่ ลอยขวางครับโอ้ ลอยมากับว่าขวางครับผม แต้มแรกกว่าจะมาได้ใจก็ถอดนะครับ มาร้องไหมครับ เอาครับ เปลี่ยนมุมครับเปลี่ยนมุมจังน้อยครับ เหมือดครับ มาแล้วมาแล้ว ปลาอะไรครับปลาอะไรครับโอ้ กินเบาแต่กินเบาแต่โอ้วิ่งปีนเลยโอ้ยกลางครับกลาง มา โอ้โหโอ้โหโอ้โหมามามาลูกมาลูกมาโอ้โห นี่ครับ นี่ครับนี่ครับมันหมานครับโอ้โหกำมังครับ หรือว่าจะกลางอีกเก้งนั่นเองครับผมโอ้มาครับแต้มสองของเราครับมันหมานครับ ไปแล้วครับมันหมานครับมันหมานโอ้ ทิมลงกินครับผม ไปลุยต่อครับโอ้โห กว่าสิเห็นแต้มสองครับพี่น้องเอ้ย รอตั้งว่า โดนครับพี่น้องตั้งสิมา ไอ้ยาฮ่า รอนานเหลือเกิน การปลาน้อยครับวัดโบอยากติดครับ ปลาน้อย นี่บนน้อยแล้วครับตัวนี้โอ้โหวิ่งแล้วครับ โอ้โหทำไม โอ้โหครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับปลากระมังครับ โอ้โห ไปแล้วครับโอ้โหช็อตนี้ครับ bye bye ครับ bye bye โอ้โหไปแล้วครับ ช็อตนี้ครับช็อตนี้ ครับเอาไหมครับผมโอ้โห สวยงามมากครับ ตัวตัวหนาตัวตาครับผม เอาครับผมเมื่อกี้นี่กาบาทสิบไรนะครับเนาะ ตาเขาด่างตรงแล้วก็ยัง ดองออกครับพี่น้องครับนี่แหละครับเพิ่นว่า คันบ่เป็นของเฮาครับเฮ็ดแนวใดมันก็บ่ได้ครับผม ขาดบ่แม่นของเฮาครับเฮ็ดแนวใดก็บ่ได้ครับพี่น้องโอ้ยไปครับเอาไหมครับ กินโยกไหลไปไหลมาครับเมื่อกี้ แล้วยูดบัดเดียวครับไปเลยกี่คิวเลยครับโอ้ยเอา ดุนกันไหมครับผมว่าสิเป็นอะไร ถ้าตักใส่ดังต้องไหนกันยังไปครับ โอ้ โอ้ ไหลไปนี่บ่ติดครับผมกินได้ไหม ไหลไปนี่บ่ติด อืม นิดเดียวครับนิดเดียว นี่ครับ ตัวนี้เองครับ ปลานี่จึงเห็นครับเตรียมสามครับ ตัวใหญ่บ่ได้ครับเอาตัวน้อยครับ กลางน้อยครับ ไปไหม น้อยก็เป็นแต้มครับน้อยก็เป็นแต้ม ครับโดนครับตัวนี้โอ้ย เอา นี่ เต็มสีครับมาแล้วครับ บไดเปิดกล่องนะครับ มาท่านเด็กอวยไปครับถิ่มลงผดกิน ไปสับ ไซใหญ่ไซสวยหลุดไปจอยอึ๊บไม่เป็นไรผ่านนะครับ เอาครับผมก็มืดครึ้มเข้ามาแบบกระทันหันครับผม <laughs> แดดยี่ดีๆครับก็มืดครึ้มมาเลยครับผม แดดดีๆก็มืดครึ้มเข้ามาเลย ตกแป๊กนะครับโอ้โห แล้วเอาแล้ว อืมตัวนี้ครับโอ้โหตัวนี้ครับโอ้โหตัวนี้ นี่ครับไม่รู้ว่าติดยังไงครับโอ้โหติดมาครับมาครับไม่ต้องตักนะครับโอ้โห นี่ครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหกำลังใสงามครับมาแล้วโอ้โห ก็จะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับ นี่ครับ มันมาครับมันมา ฝนมาแล้วครับ นี่ครับท่านบอกปลากำลังกินไปดีๆนี่ มันจะเป็นแบบนี้ทุกที่ครับฝน ปลาไล่นะครับฝนตกมานิดนับนิดนับครับผม น่าจะโอเคครับไปไหมครับ อืม อะไรครับอะไรครับ อืมฝนไอ้ฝน สว่างจ้าเลย กินดีๆปุ๊บนี่ฝนตกนี่ก็ปลาแล้วครับบวกกินเบ็ดเลยครับผม เอาครับเดี๋ยว เก็บ แป๊บหนึ่งครับจึงเปิดไมค์ครับย่านฝนฟ้าห้องครับผม เอาครับผม นี่ครับแต้มครับฝนก็เริ่มหยุดแล้วนะครับ ลุยกันต่อครับผม ก็ ฝนหยุดตกนะครับ ไปแล้วอุ้ยหลุด โอ้ หลุดจ่อยหลุดจ่อยอีหยังบาทเนี่ย อืมอืมอืมครับตัวนี้ครับ น่าจะไซส์สวยอยู่ครับ โอ้ ไปอีกซะละ โอ้โหปานใดครับโบปานใด จะกินแห้ง อยู่เลย จะกินแรงครับโอ้ จ้อยเจ้าก็บรรลุดอกแบบนี้ จ้อยก็บรรลุดอกกินแบบนี้ สุดยอดครับกิน วัดเต็มระบบ <laughs> ไป เต็ม บ่ค่อยโยกดีละ แบบนี้ดีครับแบบนี้ดี ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาครับโอ้ ปลาทูครับปลาทู มามาโอ้โหสองแต้มครับสองแต้มโอ้โห ปลาทูครับปลาทูครับนี่ครับสองตัวครับ มังล้วนๆครับหนึ่งแต้มครับผม สองแต้มครับ แจ๋วครับแจ๋ว ปลาทูก็มีครับวันนี้ กิน จังไดสนุก อาการแบบนี้เขาเรียกปลาเข้าครับกำมังเข้าครับ มาอีกสักเม็ดครับมาอีกสักเม็ด มีอีกสักเข่งไหมครับปลาทูครับมีไหมมีมาอีกไหมครับ มีมาอีกไหม เอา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  ตึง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 โอ้โหโอ้สู้สู้สู้มามา มามาครับโอ้ไซส์ใหญ่อยู่ครับไซส์ใหญ่อยู่ครับไซส์สวยครับไซส์สวยหยิบเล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 ยไอ้ โอ้ ปลามังครับนี่ ไซส์เอฟ ดูท้องก่อนครับโอ้โห ดูท้องหนูก่อนนะจ๊ะ ไป ฝนจะมาอีกแล้ว เอาครับผมกกลับบ้านครับ มื้อนี้กัน ครับผมดูผลงานอีกวันครับวันนี้ก็หมานเหมือนเดิมครับผม เอาครับ กระสังหมานครับกระสังใหม่ครับสารเองครับนี่กระสังใหม่ครับ โอ้โห ครับวันนี้ครับยิ่งหนักครับยิ่งหนักครับวันนี้ยิ่งหนักครับโอ้โหสุดยอดครับสุดยอด สุดยอดจริงๆครับพี่น้อง สุดยอดจริงๆครับโอ้โห มันหมานครับก็คลิปนี้กับพ่อสำนีครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับอยู่ดีไม่แห้งสู้คุณสุขคนครับคลิปนี้กับพ่อสำนีครับอำลาพาจากไปเพียงสำนีครับเมื่อนี้คลิปหน้าจังพ้อกันไหมครับผมสวัสดีครับ